เคยรู้สึกไหมครับว่า ความทรงจำบางอย่างมันชัดเจนมาก ทั้งๆที่ไม่มีรูปถ่ายหรืออะไรมายืนยันเลย
อืม ใช่ค่ะ เหมือนกับเรื่องที่เรากำลังจะคุยกันวันนี้เลยนะคะ มันเกิดขึ้นนานมากแล้ว แต่ว่าภาพมันยังชัดอยู่ในหัวของคนเป็นร้อยๆ ที่เห็นเหตุการณ์วันนั้นด้วยตาตัวเอง
ใช่ครับ ซึ่งนั่นทำให้เรื่องนี้มันทรงพลังกว่าแค่ภาพถ่ายหรือเอกสารเก่าๆเสียอีก
เรากำลังจะย้อนไปวันที่ 6 เมษายน ปี 1966 ค่ะ เกือบเกือบเที่ยงวันที่โรงเรียน Westall High School ชานเมืองเมลเบิร์น ออสเตรเลีย
เสียงกริ่งพักเที่ยงดังเหมือนทุกวันเลยนะครับ แต่ว่าสิ่งที่เด็กๆกับคุณครูเจอในสนามโรงเรียนวันนั้นนี่สิ
ไม่ธรรมดาเลยค่ะ ไม่ธรรมดาเลยจริง ๆ
เอาละครับ เรามาเจาะลึกเรื่องนี้กันดีกว่า ลองนึกภาพตามกันดูนะครับ เสียงกริ่งดัง เด็กนักเรียนหลายร้อยคนกำลังจะวิ่งเล่นในสนาม ครูอาจารย์ก็อยู่แถวนั้น ชาวบ้านข้างๆ ก็อาจจะกำลังทำอะไรของเขาไป
แต่แล้วจู่ๆทุกสายตาก็จับจ้องไปที่จุดเดียวกันบนท้องฟ้าค่ะ
เพราะว่ามี
บางอย่างลอยอยู่ตรงนั้น สิ่งที่ไม่น่าจะอยู่ตรงนั้นได้เลย
ร้อยเลยนี่ครับ
ใช่ค่ะ แหล่งข้อมูลที่เราจะใช้คุยกันวันนี้ก็มีหลายอย่างเลย ทั้งบทสัมภาษณ์เก่าๆ ที่สมาคมวิจัย UFO Victoria หรือ VUFORS เขารวบรวมไว้
อ๋อ VUFORS
ค่ะ แล้วก็มีสารคดีดังเรื่อง Westall 66 A Suburban UFO Mystery ที่ฉายปี 2010 แล้วก็มีบันทึกจากสถานีโทรทัศน์ ABC ของออสเตรเลียด้วย
แล้วก็มีเอกสารลับที่เพิ่งเปิดเผยด้วยใช่ไหมครับ ที่เรียกว่า P Index
ใช่ค่ะ เอกสารชุด P-Index ที่หอจดหมายเหตุแห่งชาติออสเตรเลียเขาเพิ่งเปิดเผยออกมาทีหลัง
ตัว P Index นี่มันคืออะไรเหรอครับ มันสำคัญยังไง
อ๋อ เอกสาร P-Index เนี้ย มันเหมือนเป็นแฟ้มรวมรายงานหรือบันทึกเกี่ยวกับปรากฏการณ์แปลก ๆ ที่อธิบายไม่ได้ที่หน่วยงานรัฐบาลเขารวบรวมไว้นะคะ การที่มันถูกเปิดเผยออกมาทีหลัง มันก็ช่วยให้เราพอจะเห็นภาพได้ว่า เอ๊ะ ทางการเขารู้เรื่อง Westall มากน้อยแค่ไหน หรือบันทึกเหตุการณ์ไว้อย่างไรบ้าง ถึงแม้ว่าเนื้อหาอาจจะไม่ได้เปิดเผยทั้งหมดนะคะ
น่าสนใจมากครับ งั้นภารกิจของเราวันนี้ คือลองประติดประต่อเรื่องราวจากคำบอกเล่าของพยานเหล่านี้ดู เด็กๆอายุ 11 ถึง 16 ปี ครูบาอาจารย์
พวกเขาเห็นอะไรกันแน่ วัตถุลึกล้ำนั้นมันเคลื่อนที่ยังไงถึงได้น่าทึ่งขนาดนั้น
แล้วหลังจากนั้นเกิดอะไรขึ้น ทำไมมันถึงกลายเป็นเรื่องลึกลับ มีการพยายามปิดข่าวกันด้วย
เริ่มจากสิ่งที่พยานเห็นก่อนเลยนะคะ สิ่งที่คนหลายร้อยคนเขาชี้ตรงกันเลยก็คือ มันไม่เหมือนเครื่องบินแน่นอน ไม่ใช่เฮลิคอปเตอร์
ไม่ใช่บอลลูนตรวจอากาศด้วยสมัยนั้นก็น่าจะมีแล้วนี่ครับ
ใช่ค่ะ ไม่ใช่บอลลูนแน่นอน ลักษณะที่บรรยายคล้ายๆกันคือ เป็นวัตถุทรงคล้ายจาน หรือบางคนก็บอกว่าทรงซีกา สีเทาเงิน สะท้อนแสงแดดนิด
ขนาดล่ะครับ ใหญ่ไหม
ๆ ไม่เล็กเลยค่ะ เทียบแล้วพอๆกับรถบัส หรืออาจจะใหญ่กว่านิดหน่อยด้วยซ้ำ
แล้วที่สำคัญมาก ๆ ที่หลายคนพูดถึงคือเรื่องเสียงใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ทุกคนย้ำตรงกันว่ามันเงียบสนิทตอนที่มันเคลื่อนที่เข้ามา
โห วัตถุใหญ่ขนาดนั้นแต่เงียบสนิทเลยเหรอครับ
นี่แหละค่ะ คือจุดที่น่าทึ่ง แล้วก็น่าขนลุกนิดๆ ลองนึกภาพวัตถุใหญ่เท่ารถบัส ลอยอยู่เหนือหัวแต่กลับไม่มีเสียงเครื่องยนต์ ไม่มีเสียงลม ไม่มีแม้แต่เสียงหึ่งหึ่งเบาๆเลย
พยานเขาใช้คำว่าอะไรนะครับ ความเงียบแบบ
ความเงียบที่ผิดปกติค่ะ unnatural silence มันลอยต่ำลงมาเรื่อยๆ เหมือนจะเอียงตัวเล็กน้อย ก่อนจะไปหยุดนิ่งอยู่กลางอากาศเลย
หยุดนิ่งเลยเหรอครับ กลางอากาศเนี่ยนะ
ใช่ค่ะ หยุดนิ่งสนิทเลย เหนือทุ่งหญ้าว่างๆที่อยู่ติดกับสนามกีฬาของโรงเรียนนั่นแหละค่ะ
แล้วไงต่อครับ หยุดแล้วก็
แล้วก็ค่อยๆ ลดระดับลง เหมือนจะแตะพื้นหรือเกือบๆแตะพื้นตรงทุ่งหญ้านั่นแหละค่ะ พยานบางคนก็บอกว่าเห็นมันแตะพื้นจริง ๆ แต่บางคนก็ว่ามันลอยอยู่เหนือพื้นนิดหน่อย
แต่ไม่ว่ายังไงมันก็ลงไปใกล้พื้นมาก
ใช่ค่ะ แต่มันอยู่ตรงนั้นแป๊บเดียวเองนะคะ แค่ไม่กี่นาทีเท่านั้น
แล้วก็ทิ้งร่องรอยไว้ด้วย ตรงทุ่งหญ้าที่ว่า
ถูกต้องค่ะ มีรายงานจากทั้งนักเรียน ทั้งครูที่วิ่งไปดูหลังจากนั้น เล่าว่าหญ้าในบริเวณนั้นมันแบนราบเป็นวงกลมใหญ่เลย เหมือนมีอะไรหนักๆมากดทับลงไป
แบนเป็นวงกลมเลย
ค่ะ บางรายงานถึงขั้นบอกว่าหญ้ามันดูเหมือนถูกหมุนวน หรือบางทีก็เหมือนโดนความร้อนนิดๆด้วย แต่ร่องรอยนี้ก็อยู่ไม่นานนะคะ พอเจ้าหน้าที่เข้ามาทุกอย่างก็ถูกกั้นพื้นที่ไปหมด
โอ้โห นี่มันเริ่มเข้มข้นขึ้นเรื่อย ๆ เลย แล้วพอมันอยู่ตรงพื้นหญ้าแป๊บเดียวแล้วมันไปไหนต่อครับ
นี่เป็นอีกจุดที่อธิบายยากมากๆเลยค่ะ หลังจากหยุดนิ่งอยู่แป๊บหนึ่ง จู่ๆวัตถุนั้นก็ทะยานตัวขึ้น
ทะยานขึ้น
แบบค่อยๆไต่ระดับเหรอคะ
ไม่ใช่เลยครับ เป็นการพุ่งขึ้นในแนวดิ่ง ด้วยความเร็วที่พยานหลายคนบอกว่ามองตามแทบไม่ทัน incredible speed เลยครับ
พุ่งขึ้นแนวดิ่ง หายวับเข้าไปในเมฆเลยเหรอครับ
ใช่ค่ะ หายเข้าไปในหมู่เมฆที่วันนั้นก็ลอยอยู่ไม่สูงมากนัก แล้วก็จบแค่นั้น หายไปเลย
ยังค่ะ ยังไม่จบแค่นั้น จุดที่น่าตกใจกว่าคือ วินาทีต่อมา หลังจากที่ทุกคนคิดว่ามันหายไปแล้ว วัตถุเดิมนั่นล่ะค่ะ กลับปรากฏตัวขึ้นอีกครั้ง
หา จริงเหรอครับ โผล่มาอีก
ใช่ค่ะ แต่คราวนี้มันไม่ได้อยู่เหนือโรงเรียนแล้ว มันไปโผล่อีกทีในตำแหน่งที่ไกลออกไปหลายกิโลเมตรเลย เห็นเป็นจุดอยู่ไกลๆ
โอ้โห เด็กๆ ครูบาอาจารย์คงช็อกน่าดูเลยสิครับ ตอนนั้น
แน่นอนค่ะ เด็กบางคนถึงกับกรีดร้องออกมา ครูบางคนก็อ้าปากค้างทำอะไรไม่ถูกเลย
เดี๋ยวสิครับ หายไปในเมฆแล้วโผล่อีกทีไกลออกไปหลายกิโลเมตร ในพริบตาเนี่ยนะ นี่มันไม่ใช่การบินแบบปกติแล้วมั้งครับแบบนี้
ถูกต้องเลยค่ะ นี่แหละค่ะที่นักวิเคราะห์หลายคนชี้ว่า มันไม่ใช่การบิน flight อย่างที่เราเข้าใจกัน แต่มันเหมือนการเปลี่ยนตำแหน่ง displacement แบบฉับพลัน
เหมือนวาร์ปได้อะไรแบบนั้นเหรอครับ
ประมาณนั้นเลยค่ะ เหมือนกับการหายไปจากจุดหนึ่ง แล้วไปปรากฏอีกจุดหนึ่งทันที ซึ่งเทคโนโลยีในปี 1966 หรือเอาจริง ๆ แม้แต่ปัจจุบัน ก็ยังไม่มีคำอธิบายที่เป็นที่ยอมรับกันทั่วไปว่ามันทำได้ยังไง ไม่มีการเคลื่อนที่ผ่านอากาศในแบบปกติเลย
โห ฟังแล้วขนลุกเลยครับ แล้วหลังจากวัตถุปริศนานั้นหายไปจริง ๆ แล้ว คราวนี้เกิดอะไรขึ้นต่อครับ เห็นว่ามีเรื่องแปลก ๆ ตามมาอีกเยอะเลย
ใช่ค่ะ เรื่องมันยังไม่จบแค่นั้น และตรงนี้คือจุดที่มันน่าสนใจมากๆ แล้วก็อาจจะน่ากลัวด้วยซ้ำเพียงแค่ประมาณ
ยังไงครับ
20 นาทีเองค่ะ หลังจากวัตถุนั้นหายไปจากสายตา ก็มีรถยนต์รถบรรทุกหลายคันแล่นเข้ามาในบริเวณโรงเรียนแล้วก็ทุ่งหญ้าที่เกิดเหตุ
รถใครครับ ตำรวจ ทหาร
นี่เลยค่ะที่แปลก มีรายงานว่าเป็นรถของทหารหรือเจ้าหน้าที่ในเครื่องแบบ แต่เครื่องแบบที่เขาใส่มันไม่มีเครื่องหมายอะไรบอกเลย
ไม่มีเครื่องหมาย หมายถึงไม่มียศ ไม่มีสังกัดหน่วยงานอะไรเลยเหรอครับ
ใช่ค่ะ ไม่มีตราสัญลักษณ์ของกองทัพอากาศ กองทัพบก หรือหน่วยงานรัฐบาลไหน ๆ ของออสเตรเลียที่คนจะจำได้ในตอนนั้นเลย เป็นเจ้าหน้าที่นิรนาม มากับรถที่ไม่มีตราหน่วยงานเหมือนกัน
โห แล้วมาเร็วมากด้วย แค่ 20 นาทีเอง
ค่ะ เร็วมาก แล้วก็ดำเนินการปิดกั้นพื้นที่ทุ่งหญ้านั่นทันทีเลย ห้ามใครเข้าใกล้เด็ดขาด
แล้วพวกเขาทำอะไรกับพยานบ้างครับ นักเรียน ครูอาจารย์
การจัดการกับพยานนี่แหละค่ะที่เป็นประเด็นใหญ่เลย นักเรียนทุกคนถูกเรียกให้ไปรวมกันที่ห้องประชุมหรือห้องโถงใหญ่ของโรงเรียน
แล้วไงต่อครับ
แล้วครูใหญ่ในตอนนั้นก็ออกมาประกาศด้วยน้ำเสียงจริงจังหนักแน่นเลย บอกกับเด็กๆ ทุกคนประมาณว่า สิ่งที่พวกเธอเห็นเมื่อกี้นี้ มันไม่ได้เกิดขึ้นจริง มันไม่มีอยู่จริง พวกเธอตาฝาดไปเอง และห้ามเอาเรื่องนี้ไปพูดที่ไหนอีกเด็ดขาด
หา สั่งดื้อๆแบบนี้เลยเหรอครับ ต่อหน้าเด็กเป็นร้อยๆคนที่เพิ่งเห็นมาด้วยกันเนี่ยนะ เด็กๆเขาจะเชื่อเหรอ
ก็นั่นน่ะสิคะ มีรายงานว่าเด็กๆ หลายคนก็ไม่เชื่อ แล้วก็ยังจับกลุ่มคุยกันถึงสิ่งที่เห็นอยู่
และมีใครโดนอะไรมากกว่านั้นไหมครับ นอกจากคำสั่งห้ามพูด
มีค่ะ นักเรียนบางคนที่ยังยืนกรานหนักแน่น หรือดูเหมือนจะรู้เห็นอะไรชัดเจนเป็นพิเศษ ก็ถูกเรียกไปคุยส่วนตัวทีหลัง
คุยส่วนตัว
ค่ะ มีการข่มขู่เบาๆว่าถ้าไม่หยุดพูดอาจจะมีปัญหาตามมาได้ ส่วนผู้ปกครองที่ทราบเรื่องแล้วพยายามมาถามที่โรงเรียน ก็มักจะได้รับคำตอบไปทำนองว่า ไม่มีอะไรน่ากังวล เด็กๆ แค่ตื่นเต้น ตีความสิ่งที่เห็นผิดไปเอง
เหมือนพยายามทำให้เรื่องมันเงียบเร็วที่สุดเลยนะครับ
ใช่ค่ะ เป็นความพยายามที่จะทำให้เรื่องนี้เงียบหายไปโดยเร็วที่สุด
มันเหมือนมีความพยายามปกปิดอย่างเป็นระบบเลยนะ แล้วมีกรณีไหนที่มันดูรุนแรง หรือเป็นปริศนามากกว่าแค่การสั่งห้ามพูดไหมครับ
มีค่ะ และเป็นกรณีที่น่าเศร้าแล้วก็ลึกลับที่สุดของเรื่องนี้เลย คือเรื่องของเด็กผู้หญิงคนหนึ่งชื่อจอยไทยค่ะ
จอยชาย เธอคือใครครับ
เธอเป็นหนึ่งในนักเรียนที่อยู่ในเหตุการณ์วันนั้น แล้วก็เป็นคนที่ยืนยันเสียงแข็งมาตลอดว่าเห็นวัตถุนั้นชัดเจนมาก
แล้วยังไงต่อครับ
นั้นเรียกไปคุยแล้วก็ข่มขู่โดยตรงเลย ให้เธอหุบปาก ห้ามพูดเรื่องนี้อีก
โห โดนขู่โดยตรงเลยเหรอ แล้วเกิดอะไรขึ้นกับเธอครับ
นี่คือจุดที่น่าสลดใจแล้วก็เป็นปริศนาที่สุดค่ะ ประมาณ1 ปีหลังจากเหตุการณ์ที่ Westall นั้น โจยท้ายก็หายตัวไปจากบ้านและโรงเรียนอย่างไร้ร่องรอยเลย
หายตัวไป
ใช่ค่ะ ไม่มีใครรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับเธอ เธอไปไหนหรือเป็นตายร้ายดีอย่างไร
แล้วยังไงต่อนะครับ เหมือนมีเรื่องแปลกกว่านั้นอีก
ที่น่าตกใจยิ่งกว่านั้นคือ มีรายงานจากเพื่อนๆ แล้วก็คนที่พยายามตามหาข้อมูลเธอในภายหลัง พบว่าเอกสารหรือแฟ้มประวัติของเธอที่โรงเรียน มันหายไปหมดเลย
อะไรนะครับ แฟ้มประวัติหาย
ใช่ค่ะ เหมือนถูกลบทิ้ง ไม่มีการบันทึก ไม่มีการกล่าวถึง เหมือนกับว่าเด็กหญิงจอยท้ายคนนี้ ไม่เคยมีตัวตนอยู่ในโรงเรียน Westall แห่งนี้มาก่อนเลย
ไม่จินหน้า ลบประวัติทิ้งเลยเหรอ นี่มันไม่ใช่เรื่องปกติแล้วนะครับ ฟังแล้วรู้สึกเย็นวาบเลย ทั้งเรื่องที่หายตัวไปทั้งการที่ข้อมูลถูกลบ มันเหมือนในหนังเลยนะครับ
ใช่ค่ะ มันเป็นเรื่องที่ทำให้หลายคนตั้งคำถามอย่างจริงจังว่า การปกปิดข้อมูลในกรณี Westall มันไปไกลถึงขั้นไหนกันแน่ มันเกี่ยวพันกับการหายตัวไปของจอยท้ายโดยตรงหรือเปล่า
ไม่มีใครตอบได้เลยเหรอครับ
ไม่มีใครตอบได้ชัดเจนจนถึงทุกวันนี้ค่ะ แต่การที่ประวัติเธอถูกลบ มันเป็นเรื่องที่น่าสงสัยอย่างยิ่งยวดเลยค่ะ
แล้วการปกปิดมันมีแค่เรื่องขู่พยานกับเรื่องจอยท้ายหรือเปล่าครับ หรือมีมากกว่านั้นอีก
มีมากกว่านั้นค่ะ มีข้อมูลที่อ้างอิงในสารคดีแล้วก็จาก VUFORS บอกว่าจริง ๆ แล้วในวันเกิดเหตุ มีนักข่าวท้องถิ่นคนหนึ่ง
ครับนักข่าว
ค่ะ เขาสามารถไปถึงที่เกิดเหตุได้ทัน แล้วก็ถ่ายรูปวัตถุนั้น หรือร่องรอยบนพื้นหญ้าไว้ได้ด้วยฟิล์มของเขา
ถ่ายรูปได้เหรอครับ นี่มันหลักฐานชิ้นสำคัญเลยนี่นา แล้วรูปนั้นไปไหนครับทำไมเราไม่เคยเห็นกัน
นั่นล่ะค่ะ ประเด็น ตามรายงานบอกว่า หลังจากเขาถ่ายรูปได้ไม่นาน ก็มีเจ้าหน้าที่คาดว่าเป็นกลุ่มเดิมกับที่เข้ามาในโรงเรียนนั่นแหละค่ะ เข้ามาหาเขา แล้วก็ขอฟิล์มม้วนนั้นไปตรวจสอบ
ขอไปตรวจสอบ
ค่ะ อ้างว่าเป็นเรื่องเกี่ยวกับความมั่นคงหรืออะไรทำนองนั้น แล้วก็สัญญาว่าจะส่งคืนให้ แต่สุดท้ายฟิล์มม้วนนั้นก็ไม่เคยถูกส่งกลับมาอีกเลย มันหายสาบสูญไป
โอ้โห ยึดฟิล์มไปเลย เท่ากับว่าหลักฐานที่เป็นรูปถ่ายก็หายไปด้วยเลยสิครับ
ใช่ค่ะ หลักฐานทางกายภาพที่เป็นรูปถ่ายเพียงชิ้นเดียวที่อาจจะมีก็หายไปด้วย
แล้วเรื่องข่าวสารล่ะครับ หนังสือพิมพ์หรือทีวีลงข่าวเรื่องนี้ยังไงบ้าง คนเห็นเป็นร้อยขนาดนี้ ปิดยังไงก็น่าจะยากนะครับ
ข่าวออกค่ะ แต่ออกแบบน่าสนใจมาก หนังสือพิมพ์ท้องถิ่นวันรุ่งขึ้น ลงข่าวเรื่องนี้จริง แต่กลับเป็นข่าวชิ้นเล็กๆ ในหน้าในๆเลย
ลดความสำคัญลงไปเยอะเลย
ใช่ค่ะ เนื้อหาก็พยายามสรุปง่ายๆว่าเป็นปรากฏการณ์ทางธรรมชาติ หรืออาจจะเป็นบอลลูนตรวจสภาพอากาศที่เกิดขัดข้องแล้วตกลงมา
พุ่งขึ้นฟ้าหายไป แล้วโผล่อีกที่ไกลๆเนี่ยนะ คือบอลลูน
ใช่เลยค่ะคำอธิบายเรื่องบอลลูนตรวจอากาศ มันดูเหมือนจะเป็นคำตอบสำเร็จรูปที่ทางการหรือใครบางคน พยายามจะยัดเยียดให้สังคมยอมรับ เพื่อกลบเกลื่อนสิ่งที่เกิดขึ้นจริง
แต่พยานไม่ยอมรับ
ๆ ไม่เลยค่ะ มันขัดแย้งกับคำให้การของพยานทุกคนอย่างสิ้นเชิง ไม่ว่าจะเป็นนักเรียน ครู หรือชาวบ้านที่เห็นจากแถวนั้น แล้วที่สำคัญคือ แม้เวลาจะผ่านไป 50-60 ปี พยานที่ยังมีชีวิตอยู่ แล้วออกมาให้สัมภาษณ์ในสารคดีหรือกับนักวิจัย ก็ยังคงยืนยันในสิ่งที่พวกเขาเห็นเหมือนเดิมเป๊ะ ไม่มีใครเปลี่ยนคำให้การ หรือยอมรับว่ามันเป็นบอลลูนเลยสักคนเดียว
นี่แสดงให้เห็นถึงพลังของความทรงจำร่วมหรือประจักษ์พยานหมู่จริง ๆ นะครับ ถึงแม้จะไม่มีหลักฐานทางกายภาพอื่นเหลืออยู่เลย แต่การที่คนจำนวนมากยืนยันเรื่องเดียวกันอย่างหนักแน่นมาตลอดชีวิต มันก็มีความหมายมาก
ถูกต้องค่ะ มันคือความขัดแย้งที่เป็นหัวใจของปริศนา Westall เลย คือขนาดของการเป็นพยานรู้เห็นมันใหญ่มาก แต่ความสมบูรณ์ของการที่หลักฐานทางกายภาพมันหายไป หรือถูกทำให้หายไป มันก็สมบูรณ์แบบอย่างน่าประหลาดใจเหมือนกัน
ๆ มันทิ้งไว้แต่คำถามเต็มไปหมดเลย
ใช่ค่ะ คำถามล้วนๆเลย
แล้วคำถามสำคัญสำคัญที่ยังค้างคาใจจากเรื่องทั้งหมดนี้ ที่แหล่งข้อมูลต่างๆ พยายามหาคำตอบกัน มีอะไรบ้างครับ สรุปให้เห็นภาพชัดๆหน่อย
คำถามแรกสุดแล้วก็ใหญ่ที่สุดเลยก็คือ วัตถุนั้นคืออะไรคะ มันมาจากไหน เป็นเทคโนโลยีของมนุษย์ที่ลับสุดยอดในยุคนั้น หรือเป็นสิ่งอื่นที่มาจากนอกโลกจริง
แล้วเรื่องการเคลื่อนที่ล่ะครับ มันทำได้ยังไง การเคลื่อนที่แบบไร้เส้นทางบินที่เหมือนหายตัว แล้วไปโผล่อีกที่ มันใช้หลักการอะไร เทคโนโลยีแบบไหนกันแน่
ๆ คำถามต่อมาคือ เจ้าหน้าที่ในเครื่องแบบไร้สังกัดพวกนั้นเป็นใคร มาจากหน่วยงานไหนกันแน่ เป็นหน่วยลับของออสเตรเลียเอง หรือเป็นหน่วยงานจากประเทศอื่นที่เข้ามาแทรกแซง
แล้วพวกเขารู้เรื่องเร็วขนาดนั้นได้ยังไงครับ ทำไมต้องรีบมาปิดพื้นที่ขนาดนั้นด้วยครับ
แล้วทำไมต้องมีการปกปิดข้อมูล ทำไมต้องยึดฟิล์ม ทำไมต้องพยายามบิดเบือนข่าวว่าเป็นบอลลูน มีความลับอะไรที่สำคัญขนาดนั้นที่ต้องปกป้องไว้ไม่ให้สาธารณชนรับรู้
และสุดท้ายคำถามที่สะเทือนใจที่สุด ชะตากรรมของจอยไต
เกิดอะไรขึ้นกับเธอจริง ๆ การหายตัวไปของเธอเกี่ยวข้องโดยตรงกับเหตุการณ์ที่ Westall และการที่เธอไม่ยอมเงียบตามคำขู่หรือเปล่า นี่เป็นคำถามที่ยังคงหลอกหลอนคนที่ศึกษาเรื่องนี้มาจนถึงปัจจุบันเลยค่ะ
ฟังคำถามทั้งหมดแล้วมันหนักอึ้งเหมือนกันนะครับ เพราะดูเหมือนจะไม่มีคำตอบง่ายๆเลยสักข้อเดียว
ใช่ค่ะ อย่างที่แหล่งข้อมูลชิ้นหนึ่งเขาสรุปไว้อย่างน่าสนใจว่า บางทีคำถามเหล่านี้ไม่ได้ต้องการคำตอบสำเร็จรูป หรือทฤษฎีที่ฟังดูดีเสมอไป
แต่ต้องการอะไรครับ
แต่บางทีมันแค่ต้องการความกล้าที่เราจะมองมันตรงๆค่ะ ยอมรับว่ามีบางอย่างที่เกิดขึ้นจริงณวันนั้นที่ Westall ซึ่งเรายังไม่สามารถอธิบายด้วยความรู้ความเข้าใจในปัจจุบัน
และการที่พยานหลายร้อยคนยังคงยืนยันในประสบการณ์ของพวกเขา
มันคือความจริงในแบบของมันเองที่เราไม่ควรมองข้ามค่ะ
จริงครับ สรุปแล้วเหตุการณ์ UFO ที่โรงเรียน Westall ปี 1966 ก็ยังคงเป็นหนึ่งในกรณีศึกษาที่น่าทึ่ง แล้วก็เต็มไปด้วยปริศนาที่สุดครั้งหนึ่งเลยนะครับ
มันคือเรื่องราวของการพบเห็นวัตถุลึกลับ พร้อมกันโดยคนจำนวนมหาศาล ลักษณะการเคลื่อนที่ที่ท้าทายหลักฟิสิกส์ที่เราเข้าใจ
การเข้ามาแทรกแซงอย่างรวดเร็ว และน่าสงสัยของเจ้าหน้าที่นิรนาม ความพยายามในการปกปิดข้อมูลอย่างเป็นระบบ
และโศกนาฏกรรมที่อาจเกิดขึ้นกับพยานตัวน้อยอย่างจอยใช้ ซึ่งทั้งหมดนี้ทิ้งไว้แต่คำถามที่ยังคงดังอยู่ในใจเราค่ะ
ปรากฏการณ์แบบนี้แหละครับ ที่มันกระตุ้นต่อมความอยากรู้อยากเห็นของเรา มันท้าทายกรอบความคิดเดิมๆว่า อะไรคือสิ่งที่เป็นไปได้ในโลกหรือในจักรวาลนี้
เหตุการณ์อย่าง Westall มันบังคับให้เราต้องตั้งคำถามกับสิ่งที่เราคิดว่าเรารู้ หรือสิ่งที่เราถูกบอกให้เชื่อนะคะ
มันทำให้ผมนึกถึงแนวคิดปิดท้ายที่น่าสนใจจากแหล่งข้อมูลที่เราดูกันมา
ใช่ค่ะ มีการพูดถึงแนวคิดที่ว่าความจริงไม่เคยถูกทำลาย มันเพียงแค่ถูกยืดเวลาการเปิดเผยออกไป
ยืดเวลาออกไป
ค่ะ บางทีความลับที่ Westall อาจจะยังไม่ถูกเปิดเผยในวันนี้ แต่ตราบใดที่ยังมีพยานที่จดจำยังมีคนที่พยายามสืบค้น การต่อสู้เพื่อให้ความจริงนั้นไม่ถูกลืมเลือน มันก็ยังดำเนินต่อไป
แล้วใครจะรู้
ใครจะรู้คะ วันหนึ่งความลับนั้นอาจจะไม่ใช่ความลับอีกต่อไปก็ได้ เมื่อมีข้อมูลใหม่ปรากฏ หรือเมื่อผู้ที่ได้เห็น หรือผู้ที่รู้กล้าที่จะออกมาพูด
ซึ่งก็นำไปสู่คำถามสุดท้ายที่น่าขบคิดตามไปจริง ๆ นะครับ และมันมีความจริงอื่นใดอีกบ้างที่อาจจะซ่อนตัวอยู่ รอคอยเวลา รอคอยการถูกเปิดเผยอยู่ในโลกของเรา